เฮ้ยโอ้โหนี่หมานจริงๆครับเหยื่อใหม่ โดนเดียวกันดูที่จะหมานไหม โอ้โหนี่ยอมหนาว ยอมหนาวนี่ สวัสดีครับแซ่บในซอยโคราชมาแล้วครับผมตกปลากดโคตรมัน EP 92 ครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาตกปลากดอีกเช่นเคยครับแม่น้ำป่าสักครับสระบุรีนะครับวันนี้เดินทางมาคนเดียวนะครับเซียนไม่เซียนคิดดูเอา <laughs> คนเดียวก็มานะแต่ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าที่ปลายทางแม่น้ำแห่งนี้นะก็จะเจอนักตกปลาในพื้นที่กันอยู่บ่อยๆนะครับไม่มีเหงาแน่นอนเพราะว่าแม่น้ำเส้นนี้ครับมีคนนิยมมาตกปลากด ค่อนข้างมากนะครับแล้วนอกจากเป็นคนพื้นที่แล้วก็เป็นพวกมาต่างจังหวัดอย่างพวกผมนะมาเจอกันก็ได้รู้จักกันรับรองไม่เหงาแน่นอนครับผมวันนี้อุปกรณ์ที่ใช้ยังคงเป็นเหมือนเดิมครับกระป๋องซิ่ง แล้วก็ม้ามแซบนะ มีม้ามใหม่แล้วก็ม้ามเก่านะฮะตกผสมกันไปครับ กินเหมือนกันถ้ามันมีตัวมันกินแน่นอนครับมันไม่เรื่องมากนะ ปลาไม่เรื่องมากคนเนี่ยเรื่องมาก <laughs> แต่ว่าเบ็ดคันก็เอามาครับแต่จริงๆแล้วผมก็ชอบตกเบ็ดกระป๋องเพราะว่าเบ็ดกระป๋องข้อดีของมันนะคือนะไม่ต้องถือคันแล้วก็ที่สำคัญนะถ้ามันกระชากแรงจนตกน้ำก็กระป๋องมันก็ลอยน้ำนะไม่เหมือนเบ็ดคันนะเบ็ดคันก็ถ้าเผลอไม่ได้นะมันกระชากตกน้ำนะเสียของมาหลายชุดแล้วครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือแบบมันไม่มีระยะเวทให้ผ่อนกำลังช่วยนะครับถ้าเจอปลาใหญ่ๆ กินขึ้นมาแล้วเราสับแรงไปเนี่ยทำให้สายขาดหรือเบ็ดง้างได้ครับ มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันส่วนเบ็ดคันข้อดีของมันคือตีได้ไกลนะครับแล้วก็ มันผ่อนหนักผ่อนเบาได้เพราะมีเบรกช่วยมีคันช่วยทดแรงต้านแรงดึงได้ด้วยครับผม แล้วแต่สะดวกนะใครชอบแบบไหนก็ตกแบบนั้นเงี้ย <laughs> การตกก็จะมีถุงอ่อยนะครับในถุงอ่อยก็จะมีลิ่มเลือดนะครับ โครงไก่แล้วก็หินถ่วงหย่อนลงไปเนี่ยหัวเรือ ผมตกผมก็หย่อนหัวเรือนะครับเป็ดกระป๋องก็ตกข้างเรือซ้ายมั่งขวามั่งแล้วแต่ พื้นที่นะครับส่วนเบ็ดคันก็ตีไปท้ายๆเรือนะครับดูที่ว่าวันนี้ผมมาคนเดียวนะ จะได้สักกี่ตัวนะ <laughs> แล้วก็จะได้โทฟี่ทะลุรูหรือเปล่าจริงๆทะลุรูที่นี่เจออยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมอยากเจอไซส์2บวกดูที่ว่ามาคนเดียวจะหมานหรือว่าจะเจอไซส์2บวกหรือเปล่าครับแล้วก็ท้ายคลิปนะถ้าไม่เหนื่อยมากนะมีเมนูแซ่บๆให้ท่านผู้ชมชมท้ายคลิปแน่นอนต้นคลิปหลายคนคงเห็นสังเกตเห็นแล้วว่าผมเด็ดยอดอะไรมานะ <laughs> รับรองแซ่บแน่ถ้าได้ทำบนเรือมาครับลุยกัน เดี๋ยวลองกระป๋องนี้ครับดูได้ว่าหมัก2วันมันจะกินไหมฮะ เพราะส่วนใหญ่ผมจะใช้ทำ3วันแล้วมาตกนะอันนี้ลองดูดิว่า2วันยังไม่ทันเหม็นนะดูที่มันจะกินไหม แต่ความรู้สึกผมว่ามันกินนะครับ เพราะว่าในแม่น้ำมันไม่มี ของดีๆแซ่บๆนี้ให้มันกินหรอก <laughs> แล้วก็หย่อนลงไป หัวเรือนะครับ ช่วยลุ้นกันว่า หมายแรก จะได้ตัวไหมถ้าหมายแรกเข้าแล้วมีตัวเลยนะโอ้โหจะมีกำลังใจมากเลยนะ ถือว่าวันนี้มาแล้วมันหมานนะ เดี๋ยวกลางวันจะเอาเบ็ดคันลงไปเป็นเพื่อนหน่อย เฮ้ยโอ้โหได้หมานจริงๆครับท่านผู้ชม เห็นไหมกินเลยครับ โอ้โห โอ้โห เป็นใจเป็นใจโอ้โหใหญ่เลยครับท่านผู้ชม โอ้ โหใหญ่เลยครับใหญ่เลยครับนี่โอ้โห หย่อนไปไม่กี่วินาทีต้องพูดว่าเป็นวินาทีเลยครับมาเลย โอ้โหสงสัยจะหมานซะแล้ว โอ้โหนี่เห็นไหมครับนี่ม้ามทำ2วันยังไม่ทันเหม็นยังไม่ทันเน่าเลยครับ ใช้งานได้นะครับท่านผู้ชมอย่าไปคิดเยอะนะ <laughs> นี่โอ้โหไซส์สวยเลยตัวนี้ก็ประมาณ8โลนะครับประมาณ8 ถึง 9 ขีดได้ครับตัวนี้โอ้โหแจ๋วแจ๋วนับหนึ่งนับหนึ่งยังไว เดี๋ยวต้องดูว่า หย่อนไปกี่วินะ ได้แน่ๆตัวนี้8 ขีดครับ แจ๋วนับหนึ่ง ยังไวยังไว โอ้โหปลาแห่งขวัญและกำลังใจก็มานะครับ ปลาขวัญถุงขวัญถังนะตัวแรกแถมได้ไซส์สวยด้วย นะครับข้อดีของม้ามนะครับเนี่ย มันก็ยังคงอยู่นะครับน้อยครั้งที่มันจะหลุดนะครับถ้าอยู่เงี้ยเราก็ แต่ง ให้มันอยู่ใน คมเบ็ดนะแล้วก็ให้ปลายเบ็ดทะลุมานิดนึง แล้วก็ จุ่ม เนี่ยกระป๋องใหม่ๆเลยเนี่ย ยังไม่เป็นดีเลย <laughs> ยังแดงแป๋เลยเนี่ยถ้าเป็นแล้วมันจะสีค้ำๆหน่อยเนี่ยจุ่มในน้ำหมักเนี่ยแล้วก็หย่อนใหม่ๆได้มีตัวไหม หมานไหนๆเหยื่อใหม่อุ้ยโดนเดียวครับคุณผู้ชมโอ้โหอุ้ยหลุดโอ้โหเห็นไหมครับ เมื่อกี้ปะทะน้ำหนักแล้วครับแต่มันเบานะน่าจะเป็นตัวเล็กครับเห็นไหมเบ็ดคันยังไม่ทันลงเลยเล่นอีกแล้ว เนี่ยเหยื่อยังอยู่นะ แทงเหยื่อแล้วก็จุ่มใหม่ครับ จุ่มแล้วก็ย่อนใหม่ แม่ ฮอตจริงๆ คันจะได้เกี่ยวไหมเนี่ย แต่คันตกบนเรือต้องถือไว้นะครับถ้าไม่ถือไว้ก็ต้องหาเชือกล่ามนะครับเผลอไม่ได้นะเผลอดึงตกน้ำนะ คันก็ตีไปท้ายๆเรือครับ ไม่ต้องตีไปไกลมาก ไกลมากมันเสี่ยงติด ต่อ ดูที่จะหมานไหม โอ้โหลั่นอีกครับ ไม่โดนฮะ ลงคู่แล้ว เผื่อวืดอีกอันจะได้ติดอีกอันหนึ่ง โอ้โห ท่านผู้ชม มาลากกระป๋องตกน้ำผมคว้านะลื่นตกเรือ <laughs> ไปยักหมดเลย ปลายังอยู่นะครับแต่หนักมากครับ แล้วก็เมื่อกี้ ระหว่าง ที่มันตกน้ำอยู่ครับ กระป๋องอีกอันหนึ่งมันก็ลั่นนะดูได้มาอีกตัวหนึ่งแต่ตัวเนี้ย มันลากเข้าไปในป่านะครับ ริมตลิ่งเนี่ย น้ำไม่ลึกอะน้ำประมาณเมตรกว่า กลางวัน หนาวเหมือนกันนะครับ ช่วงอากาศหนาวเย็นๆนะ เดี๋ยวลงไปดูว่า จะออกมาไหม มันติดตรงกิ่งไม้ข้างหลังเนี่ย ท่านผู้ชม คุ้มคุ้มดูนะน้ำไม่ได้ลึกนะผมยืนได้สบายนะครับ เพราะตกริมตลิ่งนะครับ แต่ลงมาเอาต้องระวังนะปลายังอยู่นะครับ ดีนะที่ผมเปลี่ยนเบ็ด ตัวใหญ่ขึ้นมาครับ งั้นเบ็ดง้างแน่ ดูตัวนะครับ ไซส์ใหญ่แน่นอนครับ trophy เลย พร้อมยังพร้อมยัง <laughs> หมายแรกอะโคตรหวานเลย3ตัว3 2 1วูนี่ท่านผู้ชม <laughs> โคตรใหญ่2 โลเนี่ย ดูตัว โอ้ ยสุดยอด ดูตัวโคตรใหญ่ แม่ คุ้มเลยครับยอมหนาว ยอมหนาวนี่ บอกเลยโหเจอไซส์นี้โอ้โหโคตรใหญ่ ดู โอ้โห ทำไมเปลี่ยนเบ็ดมานี่อดแดกแน่ๆ ปลดเบ็ดก่อน เดี๋ยวต้องไปเอาเบ็ดมันพันอยู่ตรงนู้นครับ มันพันกิ่งไม้ริมตลิ่ง โอ้โหเหนียวมากเลยติดมุมปาก เนี่ยติดมุมปาก ดีนะมันเบ็ดมันทะลุ มีคนอยู่แถวนี้ปะ แต่ก็ว่าจะบ้า <laughs> ผมชั่งน้ำหนักดูแล้วอะแล้วก็ปาล์มยังดึงอยู่ด้วย ถ้าไม่ลงมาเนี่ย <laughs> ขาใจแน่นอน โอ้ไซส์นี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ โอ้โหออกแล้วครับ นี่ ดูตัวเบ็ด เบ็ดผมเปลี่ยนมาใช้ของมาลูเกียวนะครับเบอร์อะไรไม่รู้แต่ตัวใหญ่ขึ้นนะครับเบ็ดหนาขึ้นนะครับ โคตรคุ้มโคตรคุ้ม เดี๋ยวไปเก็บกระป๋องขึ้นก่อน <laughs> ดีนะ บนเรือมี ชุดสำรองนะ แต่เสื้อกันยาวหมดแล้วเหลือแค่สั้นๆเดี๋ยวปิดน้ำตากไว้ท้ายเรือครับ โอ้ย ไม่เป็นไรถือว่าคุ้มนะ <laughs> ยอมเปียกไม่ได้ยอมเปียก <laughs> เปียกออโต้ ผมได้ยินเสียงนะตอนผมวิ่งนะ <laughs> ไล่ไปเอากระป๋องแล้วตกน้ำหนึ่งตุ้ม อะไรคุ้มคุ้มดูชัดๆเลยนี่ อาจจะเกือบ2 โลนะครับตัวนี้ โอ้ คุ้มคุ้ม คุ้มกว่าความหนาวนะ โอเคสุดยอด หมายนี้3ตัวแล้วแจ๋วเลย หมายเปิดคลิปหมานสุดๆ หาเข้าหมายใหม่ครับ หมายนั้นคงตื่นกินตัวผมไปแล้ว <laughs> ก็จะจอดริมตลิ่งครับ หาที่เกาะ เรือไม่มีสมอนะครับ ถ้ามีสมอทิ้งก็ จะตกได้ง่ายนะครับ ลองดูดิ หมายสองจะมีตัวไหม ห่างจากหมายแรกมาประมาณสัก 30-40 เมตรนะครับ ลงทุ่งอ้อยกัน ลงทุ่งอ้อยเสร็จแล้วก็ มันแซบลงไปเลย น้ำประมาณเมตรนิดๆครับ ตื้นกับตรงหมายแรกที่ได้ตัวใหญ่เมื่อกี้ ดูดิจะมีตัวไหม หมายแรกไม่ถึงนาทีนะ ลงคู่กันไปเลย ล้างมือด้วยเคาะน้ำไปด้วย เบ็ดคันลงด้วยนะ นี่นั่นแน่ มีตอดมีตอด เอ๊จะเกี่ยวเบ็ดคันดึงกึกกึกกึกอยู่ นี่ไงมามีตัวครับมีตัว มีตัวมีตัว โอ้ ไซส์4 ขีดได้ครับตัวนี้โอ้โห นะห่างจาก หมายแรกมาประมาณ 30 เมตรครับ แสดงว่ากลิ่นตัวผมนะไม่ทำให้ปลาหนีแล้ว จะกินซ้ายหรือจะกินขวา โอ้มาโอ้โหหนักหนัก หนักหนักโอ้โห ของใหญ่ครับของใหญ่แล้วครับท่านผู้ชม ใหญ่แน่นอนครับตัวนี้ ต้องมีทะลุโลครับ โอ้ โห โอ้โห ทะลุโลแน่นอน ทะลุโลแน่นอนโอ้โห วันนี้เจอแต่พี่บิ๊กพี่บิ๊กงั้นเลย โอ้โหใหญ่ครับ ได้ประมาณ โลหนึ่งโลสองได้ครับตัวนี้ ใช้เบ็ดตัวหนาขึ้นนี่ สับค่อยมั่นใจเลยนะ ตัว นี่ โล หนึ่งโลสองนะได้แน่ๆครับตัวนี้ กับงานเข้าครับผู้ชม โดนของใหญ่แล้วโอ้โห ของใหญ่ครับ กับตกน้ำอีกแล้ว กล้องกับตกน้ำมาทีนี้ โอ้ใหญ่ครับ ใหญ่ใหญ่ โหลควายแล้ว โอ้โหวันนี้โดนแต่ของใหญ่ครับ กระป๋องดิ้นตกน้ำเลี้ยวขวาทัน โหลกว่าครับ อุ้ยกระป๋องนั้นเหมือนจะกินดีนะครับ เมื่อกี้มันดึงอีกกระป๋องนะครับ สับไม่ทันนะครับ เอาตัวนี้ก่อน ให้ดูของใหญ่ก่อน นี่ ใหญ่แล้วครับ โหลกว่าครับ เดี๋ยวปลดเบ็ดก่อน หมาหมัก2 วันหมาน โอ้โหตัวนี้ โหลต้นๆนี้แล้วครับ ประมาณ โลหนึ่งโลสองน่าจะได้ครับตัวนี้ โอ้โห มีแต่พี่บิ๊กพี่บิ๊กทั้งนั้นเลยวันนี้โอ้โห ใส่แว่นใส่แว่น ใส่แว่นก็มาใส่แว่นก็มี หยดไปแป๊บเดียวเล่นเลย โอ้โห มา โอ้พอตึงๆมือไม่ถึงโลหรอกตัวนี้ โอ้ นี่ครับมาแล้ว ใช้ ประมาณ2 ขีด 3 ขีดนะครับ มาแล้วครับมาแล้วโอ้โหตึงตึงตึงครับโอ้ ตึงโอ้โหหนักครับ หนักครับท่านผู้ชม โอ้โห ของใหญ่ครับของใหญ่ไหมครับ ของใหญ่ครับ โอ้ไซโลแล้ว ดู ไซโลนะ โอ้โหกิน2 อันเลย โอ้โห ไซโลแล้วครับท่านผู้ชม เต็มไม้เต็มมือแล้วโอ้โห สุดยอด แต่ของใหญ่มีแต่ของใหญ่ครับ <laughs> โลกว่าครับตัวนี้ โลต้นๆนี่ครับโอ้โหไซส์ ตึงมือมากๆเสียว หลายตัวแล้วนะครับมีแต่ใหญ่ๆสุดยอด เบาจัง โอ้โห ใส่เว้นใส่เว้น นี่เล็กไปหน่อย ตัวเล็กนะครับ เป็นปลาตัวแรกจะเก็บแล้วอันนี้ได้ตัวใหญ่แล้วครับตัวเล็กปล่อยแล้วครับ โอ้โห เผาจัง มาแล้วนี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้มา ใส่เว้นเว้น ใส่เว้นเว้น โอ้เบาแท้ โอ้ ใส่เว้นใส่เว้น นี่เล็กไปครับปล่อย โอ้โห โอ้ตัวนี้มีน้ำหนักขึ้นมาหน่อยครับ น้ำหนักขึ้นมาหน่อยครับ ไซส์สวยขึ้นมาหน่อยครับตัวนี้3 ขีดได้ครับ โอเค โอ้หมายนี้กินดีนะครับตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ได้มันมือพอได้มันมือตัวนี้ใช้ได้ โอ้โหหนักหนักหนัก หนักครับท่านผู้ชมโอ้โหใหญ่ครับใหญ่แน่ครับตัวนี้ วิ่งย้อนมาด้วย โอ้โห โอ้โหดินน้ำบานมาแล้วครับ ใหญ่แน่นอน ฟังเสียงเสียงทู่มาเลย โอ้โห ไซโลไปแล้วท่านผู้ชม โอ้ โอ้ เต็มหน้าเลย กล่องเปียกหมด นี่ มาอีกแล้วโอ้ยกล้องมัว ไซโล เช็ดกล้องกันนี่ โอ้โห ไซส์ ตัวนี้ก็โลอะ9 ขีดถึงโลได้ครับตัวนี้โอ้โหเต็มมือเต็มมือ โอ้โห นึกว่ามีจะไซส์แว้นซะแล้ว <laughs> ของใหญ่ก็มีเหมือนกันเนี่ยหมายนี้หลายตัวเลยครับกินจัดเลยเนี่ย เจ๋ว ให้ดูอะไรครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ น้อง FC โทรมา <laughs> น้องเอกำลังคุยเรื่องตกปลาน้องลงตอนบนนะครับไม่ลงตอนล่าง กำลังคุยกันของผมมันกินครับลั่นสองกระป๋องพร้อมกันที่ไหนนึกว่ามันกินสองตัวที่ไหนนะครับตัวเดียวครับดูมันกินเหยื่อ <laughs> ดูความตะกะของมันนะทีแรกกระป๋องแรกวิ่งกระป๋องที่สองวิ่งตามที่ไหนได้ เอามากินเนี่ยนะ มันรวบสองกระป๋องเลยอ่ะคิดดู <laughs> หมาแซบมันแซบขนาดไหนไซโลเลยครับเนี่ยโอ้โห เดี๋ยว กดไม่ออกด้วยโอ้โหมันนี่ มุมมามจริงๆเลย โอ้โห โอ้ดูเห็นไหมคุณผู้ชม มันกินเข้าไปทั้งสองเบ็ดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสองสายเนี่ย โอ้โหมันจริงๆเลย <laughs> สุดๆเลยปลากดตัวนี้ โอ้เหนียว เนี่ย นี่ตัวที่หนึ่งออกมา ไม่ต้องกลัวหลุดเลยตัวเนี้ย เราก็นึกว่ากินพร้อมกันสองคัน ดู ม้ามแซบหมักแค่2 วันนะการันตีครับท่านผู้ชมใครที่เราไม่ทำนะครับ2 วันไม่กินนะ โอ้ดูตัว ดูไซส์ โลนะครับเนี่ยไม่โลก็เกือบเกือบโลตัวเนี้ย โอ้โห ต้องมี9 ขีดอะ9 ขีดถึงโลครับตัวนี้ดู แซ่บจริงๆนะกินพร้อมกันควบเลย เดี๋ยวจะได้ฮะ น้องโทรพอดีเลยไม่ได้เห็นท่านผู้ชมเลยไม่ได้เห็นจังหวะกระป๋องซิ่งพร้อมกัน2 อันนะ กินรวบกินรวบ โอเค ตอนนี้5 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ เริ่มตกตั้งแต่ประมาณ บ่ายๆนะครับ ปลาถือว่ากินดีนะครับ ดูปลาเนี่ย โอ้โห เต็มเลยครับ น่าจะทะลุ10 โลเลยนะครับ ถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งนะครับ แต่ข้างล่างมีน้ำแข็งนะครับเย็นเจี๊ยบ ปลายังไม่เต็มนะครับ ข้างล่างน้ำแข็งแต่ว่าปลาได้เกือบ20 ตัวแล้วจะไซส์โลในประมาณ 6-7 ตัวแล้วนะครับ ที่ได้มาใหม่ดูตัว ดูห้องขังเหยื่อเอ้ยดูห้องใส่ปลานะครับ แคบไปเลยนะความใหญ่ความยาว ปิดไม่ได้แล้วเนี่ย ต้องเคลียร์น้ำแข็งแล้ว ดูตัว มีของมาโชว์ครับ เอ้ย โอ้โหสะใจที่สุดแล้ว ต้มปลากด ใบกัญชา ใบกัญชา